พี่น้องมาตำจ้า ตำกล้วย กล้วยอ่อนดีดีจ้า อ่อนอ่อน ตำสามหมาก ใส่น้ำตาลจ้า ได้ผงชูรสใส่แล้วแต่พร้อมบักพริก บ่ทันได้แกะใส่กระป๋อง ใส่น้ำตาลแล้วก็ ได้ก็สิใส่อันนี้นะจ๊ะเนาะ แซ่บๆนะพี่น้อง ได้ใส่อัน ใส่บักนาวเลยจ้ะเด้อยายใส่บักนาวใส่ใส่บักนาวนี่เฮาก็กินได้จ้ะนี่เฮากินเปรี้ยวบักนาวได้เฮายายเฮ็ดกินน้อยๆส่ำนี้จ้ะ ก็ใส่บักเฟียง ใส่บักเขือคืนจ้ะ ใส่ตะไคร้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยมันแซ่บตะไคร้กับกะปิจ้ะใส่กันถึกกัน ตำก่อนใส่ใส่เคียงนะจ๊ะเนาะตำก่อนใส่ใส่น้ำปลาร้า <laughs> ยายนี่เขาครัวคือใส่แต่ผ้าเอี่ยมตัวเก่าแท้ตัดมาเครื่องโลจ้ะนี่ซื้อผ้ามาตัดเอา <laughs> พี่น้องจะซักบ่น้อนะซักทุกวันจ้ะใส่แล้วปั๊บถิ่มลงเคียงปั๊บ <laughs> มีความความอยู่ในครัวของยายจ้ะ ยายซักทุกมื้อละจ้ะยายนี่คือใส่แต่ตัวเก่าใส่แต่ลูกว่านะในคลิปเนาะลูกว่ายายคือเอ้ามีห้าหกตัวพุ่นเนาะซั่นน่ะว่าลูกก็เห็นอยู่ดอกเขาแกล้งว่ายายซื่อๆเดี๋ยวยายสิตำสู่ ใส่ปลาร้าโอ้ใส่น้ำปลานะจ๊ะนะ ใส่น้ำมะขามเปียกจ้ะ เนี่ยยายใส่น้ำน้ำปลาร้ากับน้ำมะขามเปียกไว้จ้ะ สุดแซ่บ แซ่บทุกอย่างเลยจ้ะยายเฮ็ดยายแซ่บเอง <laughs> ตำเองแซ่บเองเออเองลูกเห็นบ่ได้เด้อจ้ะนะคะปล่อยคลิปลงไปนี่ มันสิแล่นเข้าบ้านโลด พี่น้อง กล้วยอ่อนดีดีแม่จ้ะอันมีเคี้ยหนึ่งแม่เพิ่นถามว่าแม่ค้าถามว่า เอาหมดเคี้ยบ่พะนะ ถามยายแม่ ตั้งหลายหวีเนาะจ้ะเนาะหกเจ็ดหวี ยายเลยว่าเอาเอาหวีที่สองแม่จ้ะบ่เอาหวีแรกเด้บ่เอาหวีที่หนึ่งหวีที่หนึ่งมันสิมันสิหน่วยอั่น แก่ๆเนาะจ้ะเนาะเราก็หยับลงมาอีกเอาหวีที่สองที่สามประมาณนี้ยายเลยเอาหวีที่สอง เพิ่นขายสามสิบบาทพะนะ อืมใบบักนาวด้วยจ้ะนี่กับแซ่บคัก นี่ใบบักนาวนี่กับแซ่บอีหลี ใบบักฮงนี่ยังจังเข้าอีกเลย ชิมก่อน โอ้น้ำลายแตก พี่น้องเอ้ยมากินน้ำยาย มันแต่มีปูดองใส่แซ่บไปย้ายอีปูดองย้ายเหมือดไหมจ้ะ โอ้น้ำลายเฮีย ถ้ามีโมกินนะจ้ะให้กินถ้าลูกมากินน้ำจะเอาปลาแดกโตใส่อยู่จิก บอกบ่ได้จ้ะพี่น้องมันคำใหญ่มันแซ่บคักพร้อม ตำหยังก็บ่ได้ซิมดอกแม่นซิมเราก็บ่ได้เติม เฮาอยู่กับครัวเนาะ เฮารู้หมดว่า ใช่อันนี้มันสิรสชาติส่ำนี้มันสิแซ่บส่ำนี้ พี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ยมามามากินน้ำยาย แซ่บอีหลีบ่ได้เว้า โพดเด้จ้ะ มันแซ่บก็ว่าแซ่บนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยายเอาห้องก้นโคก อืมแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ยมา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 ต่อเลยจ้ะ คลิปต่อเลย ตัดต่อยังบ่เป็นบ่เก่งเนาะจ้ะเนาะจบป สี่บ่รู้ภาษาอังกฤษรู้แต่ตัว เอ ภาษาอังกฤษว่ะ <laughs> ยายรู้แต่ตัว เอ ลูกก็หัวขวัญเด้อเนาะบ่ได้เรียนเนาะจ้ะเนาะ ยายก็จบป สี่เนาะจ้ะเนาะ ลูกหังรักเอาคลิปลงได้เฮ็ด YouTube นำพี่นำน้องก็เลยเห็นพี่เห็นน้องก็เลย ฮักพี่ฮักน้องบ่สู่คู่สู่คนไปครัวใดก็ มีแต่ผู้เป็นตาฮักเฮ็ดแต่แนวกินแซ่บๆอ่างยาย ยายก็มีแต่แนวปลาๆสู่พี่น้องกินละจ้ะ เบิ่งแน่ใบบักฮุ่งแม่จ้ะแซ่บคักเด้อนี่ใบบักนาวนึงแซ่บนะจ้ะ ใบบักนาวถือกันคักนะจ้ะใบบักยมยายเอาใบบักยมมาหูดใบบักฮุ่งยายก็บ่อยากเฮ็ดคลิปยาวเนาะจ้ะเนาะนี่ใบบักนาวเด้อจ้ะเด้อ คุย ยังวันจะกินปลาแดก ครับ ใบบักหุ่ง ห่อบ่ได้ยัดเข้าไปก่อนเนาะ <laughs> เตะเข้าโกก่อนใบบักหุ่ง ใบบักหุ่ง <laughs> เดี๋ยวย้อมจ้ะ เดี๋ยวตำขายเด้พี่น้องเอ้ยจะมันแซ่บคักแซ่บแน่ ลูกแต่ว่าฮะ จะเฮ็ดนักกินแซ่บหลายว่าสุเสียสุเสียว่าซุมื้อความอ๋อเฮ็ดบ่เป็นแล้วเฮ็ดบ่แซ่บเนาะพี่น้องว่าบ่เฮ็ดบ่แซ่บแม่เฮ็ดบ่เป็นดอก <laughs> บอกกับลูก มื้อเช้าไปตลาดนำกัน ลูกว่าอย่ากินเค็มเลยเด้อซั่น <coughs> เขาลงไปเซเว่นเนาะ เขากันเขาสิลงเซเว่นเขาว่าอย่ากินเค็มเลยเด้อมันสิเป็นโรคไตเด้อ ยายเลยว่าซื้อผงชูรสแม่จากซื้อผงชูรสมาให้แม่จากห่อใหญ่ๆห่อละครึ่งโลเด้อนั่นบอกแล้วบอกว่าอย่ากินเค็มมันเอาผงชูรสบ่ได้เค็มนั่นแหละ ยายว่า ผงชูรสบ่เค็มซื้อมาโลดเลย <laughs> ว่ายายกินผงชูรสเค็มไป คลิปที่ยาวนะจ๊ะเนาะขอโทษหลายๆเด้อผู้เพิ่นบ่กินเมี่ยงคือยาย ผู้เพิ่นกินก็มากินนำยายจ้ะ แซ่บคัก ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่เด้อจ้ะพี่ อันทั้งอันทั้งไทยทั้งต่างชาติล่ะจ้ะทั้งอยู่ทางไกลเนาะจ้ะเนาะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยฝั่งต่างประเทศก็มา มาแซ่บนำยายจ้ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมยายเนาะจ้ะเนาะ กินอีกจะคำก่อนขอบคุณหลายเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ามากินนำยายจ้ะ สวัสดีจ้า